สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ ส พาโชคก็มาที่ดอนปู่ตาคือเก่าแล้วครับ เสาร์วันที่ 17 พฤศจิกายน 2563 ครับ เป็นยังไงน้อครับ พี่น้องเฮา มีผู้โชคดี แหน่บ่น้อครับ แล้วก็หรือเป็นยังไงผู้ใดก็ขอแสดงความดีใจนำ สำหรับพี่น้องผู้ที่โชคดีนะครับเด้อแล้วก็ขอแสดงความเสียใจสำหรับพี่น้องผู้ที่ ซื้อบ่ได้หรือ บ่ถูกครับก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยครับก็ เอาไหมเนาะครับเนาะงวดหน้า ตามต่อกันใหม่ครับท่านผู้ชมครับ
เป็นหยังคือ เต็มอีหยังเต็มน้ำหน้าอยู่
ทาสี
โอ
เฮ็ด้ให้
ยก็บ่จ้างเขาเนาะพ่อเจ้าก็ได้
ทาสีคือ วันที่19นี่คือปู่คำชะโนดกับย่าปทุมมาเพิ่นสิเชิญมาไว้ในเรือนหม้องนี้
โอ้ครับ
ย่าปทุมมาผู้เพิ่นมาแต่งหยังนี่ล่ะ เพิ่นสิเอาเข้ามาไว้ห้องนี้
อืม
มันก็จังว่าฟ้าวทาสีซั่นนี่ ย้านบ่แล้ว
แล้วบัดนี้หมอลำนี่ปู่เพิ่นว่าจั่งใดพ่อ
หมอลำนี่คือเอาพุธนี้บ่เอาละเอาพุธหน้าซะเพราะว่าเขาคนเขาบ่แล้ว คน
อ๋อพี่น้องกำลังยากอยู่ว่าเนาะครับ
ยากทั้งพ่อกับเมียล่าอยู่
โอ
อื้ ม
คันมาลำยามใดผัดมาเข้ากันยามนั้นแต่มื้อวานลงไปก็มาเข้ากันปูน
ครับ
มาสูบยามันก็เลยเมียแล้วล่าจะพักผ่อนสินะพักผ่อนจักหน่อย
ครับ เอาก็ดีตัวก็ถือว่าพอดีละคนก็สิได้ตุ้มได้โฮมเนาะพ่อเนาะ
นะ ก็
อาทิตย์หน้า
ว่าพุธรุ่นคนก็สิได้เกี่ยวข้าวแล้วจังซี้นะ
โอ้ครับครับผมก็สิได้บอกหมอร้องหมอลำว่าเออเป็นพุธหน้าเด้อจั่งใดสิบอกเขา
เอาพุธหน้าพุ่นละ
เนาะ
เอาพุธหน้า เมื่อคืนก็มายามกันนั่นล่ะปู่
เออ
เนี่ย
ก็ได้
โอ้เมื่อคืนก็มาติพอเมื่อคืนนี่
เลาว่าจั่งใดอีกบัดนี้
เราก็สิให้อยู่แล้วว่าสิให้โชคให้ลาภอยู่
โอ้ให้ไปเรื่อยๆอยู่แม่นบ่
ให้อยู่ดอกอยู่มันเพราะว่าเฮากำลังสร้าง
อืม ครับครับตกลงเป็นพุธหน้าพุธหน้าวันที่เท่าใด
พุธหน้ามันท่วมวันอิหยังหรอวัน ท่วมวันที่เท่าไหร่เบิ่งดู ท่วมวันที่เท่าไหร่
ผ้าแก้เขา
พุธหน้านี่
คนก็สิแล้วเขาพอดีจังซี้นะ
โอ้ครับครับครับดีดอกพุธหน้าก็บ่โดนดอกอาทิตย์เดียวนึงเนาะ
นะ เดี๋ยวนี้
แม่นบ่นี่
ก็คนละอาทิตย์ก็บ่เป็นหยังอาทิตย์เดียว
เดี๋ยวนี้ก็เมียก็ล่าอยู่ ถ้าลางคนก็โทรมาโอ้ยเราตวนจาดเขาเจ้าซื้อบ่กลับเพิ่นว่าจักสิว่าจั่งใด
วันที่ 25 ครับ
อ๋อวันที่ 25ค่ะพุธหน้า
25บ่
25เออเอาวันที่25เนาะพ่อเนาะ
พอดีล่ะพอดี
คนก็สิได้เงินเขาสิมากินแล้วท่านอยู่
เอ อคนมาหลายก็สิเพิ่นก็มากินมาทานนำก็ดีจั่งซั้น ตกลงเป็นวันที่25พุธหน้าเนาะพ่อเนาะ
25วันที่ 25มื้อพุ่นล่ะใกล้มื้อพุ่นล่ะเนาะ
โอ้ปู่เพิ่นว่ามื้อนั้นเนาะพ่อเนาะ ครับ
ครับครับ
ใกล้มื้อเลขสิออกพุ่นล่ะ
ครับก็ดีคือกันเนาะพี่น้องเพิ่นสิได้เตรียมตัวเนาะครับเนาะ
เออคันเที่ยเพิ่นผู้อยากมาแต่ทางไกลทางนั่นเพิ่นก็สิได้มาได้ตั้งหลักได้เนาะ
แม่นเฮาก็ต้องบอกเนิ่นๆไว้จั่งซี้ล่ะ
ครับผมครับ
วันพุธรุ่นพุ่นล่ะพุธนี้มันจ้อโพด
ครับพี่น้อง FC ทุกคนก็คือสิได้ยินนะเนาะครับผู้ใดมีเวลาก็พุธหน้าครับที่แรกว่าจะเอาพุธนี้แหละครับที่พ่อเพิ่นบอกว่าพุธนี้มันจ่อเกินไปแล้วก็พี่น้องเฮาก็
ครับครับครับ
ยังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่หลายก็บ่ทันแล้วว่าซั่นครับ
ผู้อยากมาก็สิมาจูจาหาแลนพุ่นเนาะ
อืม
ครับก็เลยเลื่อนเป็นพุธหน้าเนาะครับท่านผู้ชมครับ
แม่นต้องบอกเขาเจ้าไว้ เนิ่นๆจักหน่อย
ครับครับครับ เอา
ครับอันนี้ก็ขอบคุณไอ้พ่อจำหลายๆครับขอบคุณครับ ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเช้าวันนี้สำหรับดอนปู่ตาเฮาก็มีพี่มีน้องมาคือเก่าล่ะครับ
ฟังให้น้องจักอันนี้ได้ออันนี้เด้อ
พี่น้องเพิ่น
ฟังให้จักอันแหน่เดี๋ยวเอาเงินให้ดอก
ก็มีผู้โชคดีมั่งบ่โชคดีมั่งก็คือกันนะครับ
ผู้พี่บุญมีได้พ่อ
คะเข้ากันไปครับ
มาเป็นของเพิ่นแล้วบ่นี่
นี่แหละครับบริเวณ ดอนปู่ตาเฮาตอนเช้านี้ก็ได้ครับ
มามามา อาจารย์สามารถมา
พอดีเช้านี้ก็สิ มานี่ก็มาเห็น YouTube หลายช่องอยู่ครับมีทั้ง บุญผ้าโชค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับบุญนี่แหละครับบุญผ้าโชคครับ
สวัสดีครับ ครับเมื่อนี้มาเบิ่งสถานที่ครับ
อ๋อบอกครับ
มาเบิ่งสถานที่ที่เอาเวทีมาเล่นให้ปู่เบิ่ง
โอ้ครับ
ที่เอาหมอลองหมอลำมาเล่นให้ปู่เบิ่งถือสามใบนั่นดอก 6,000
โอ้ได้ข่าวว่าอันบุญพระโชคถึก3 ใบที่ครับ
ครับถือสามใบสามใบนี่คือสองตัวท้ายได้ 6,000
ครับ เอาคือว่าสิเอาหมอลำมาเล่นนี่ดีติครับมื้ออื่นนี่
เอาหมอลำมาเล่นแล้วแต่ว่ากับความหมายกับ มันบ่พอดอกค่าหมอลำแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเฮา เอามาเล่นให้ปู่ซื้อ
ครับตอนนี้บุญพระโชคเพิ่นก็เข้ามากราบปู่พอดีครับ
รอบสองได้ปู่นี่นะ
ครับ นี่แหละครับเพิ่นโชคดีมื้อวานนี่เพิ่นก็เลย มากราบคารวะปู่ครับ
เอา
ครับตอนนี้ก็สิได้
แอนลูกอีสานโอ้อัน
คุยกัน
เสื้อหยังกับซ่องไหม
เบิ่งแล้วรวยหาเก้าค่ะ
เบิ่งละรวยหาเก้าเบิ่งละรวยหาเก้า
ครับ
ส พาโชคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสุขูสุขคน
สพาโชควันดีรอบสองแล้วครับว่าเป็นหยังครับสามรอบก็ว่าเป็นหยังครับ
โอ้โอ้เอาสั่นเอา
ครับ
อันจะไหนคือพากันมาแต่เช้าแต่เฮือใด
เอาก็ได้ข่าวว่าบุญพาโชคมากก็สิ มาไหว้พระไหว้เจ้ามาคารวะปู่ก็
อาจารย์สามารถสวัสดีครับสวัสดีครับฟังอาจารย์สามารถครับสวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าบุญพาโชคมากก็ได้ตามมาทันตัว
ห้อยลอยมาเบิ่งสถานที่สิตั้งเวทีเรียนอันนี้ให้ปู่เรียนหมอลำให้ปู่บ่ใส่ได้บ่แว่นตานี่คือผู้ใหญ่แต่พากันนั่งคงยงเยง
อืม อืม
บัดนี้ พอดีก็ถือสามใบนี่เดี๋ยวจะเอาโชว์ให้เบิ่ง เดี๋ยวจะเอาโชว์ให้เบิ่งถือสามใบหนึ่งดอกบ่ถือหลายดอก
เอาคือบ่ถือกหลายคือสิมาทำบุญให้ปู่คือสิเอาหมอลำมาให้ปู่ฟัง
ความหมายน่ะคือ เฮาก็เฮ็ดจั่งใดล่ะเฮาศรัทธาในปู่เนาะ เฮาก็ คันเฮาเอาหมอลำมาเล่นแล้วหวยปู่เข้าหวยปู่ถูกเฮาก็เลยเอามาเล่น
โอ้มันสิมีโชคมีลาภแม่นบ่ครับถ้า
แม่นเฮาได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอกขอให้ FC เฮาได้
ครับ
ขอให้เพิ่นได้เมื่อ FC ได้เพิ่นก็สิโอนเงินโอนทองเข้ามาแม่นบ่เพิ่นก็สิมาซอยสร้างซอยแปลงอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่สิให้เพิ่นมีโชคมีลาภแล้วก็เพิ่นสิได้มาซอยสร้างซอยแปลงเฮาบ่ใช่ปัญหาดอกหม้องหั้น
อ๋อครับครับ
เฮาสิได้จกเติมแหน่จักหน่อยก็อย่าบ่เป็นหยังเฮาบ่ได้ซีเรียสแต่ว่าก็ FC เพิ่นก็โอนเงินมาอยู่เดะล่ะเพิ่นก็โอนมาซอยค่าหมอลำเด้อแอดเด้อซั่น
โอ้เอาเพิ่นสิว่าเฮาสร้างภาพบ่คั่นน่ะเพิ่นสิว่าเฮาสร้างภาพบ่แนวนี้
ฮะ ก็สร้างจริงอันนี้สร้างจริงแต่ว่าสร้างให้ปู่ สร้างให้ปู่สร้างให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ม่วนได้ซื่นให้ปู่ได้ม่วนได้ซื่นอันนี้คือการสร้างลักษณะนี้บ่แม่นว่าสร้างแนวอื่น
ครับผม
ครับ นี่เลขถูก3ใบอีหลีบ่ได้ตั๋วดอกมี3ใบอ้าวเฮ็ดจังได๋ล่ะเขาสิเห็นนี่เด้
เอามาให้ช่องส พาโชคเบิ่งนำแหน่
นี่ถูก3ใบอีหลีบ่ได้ตั๋วดอกครับนี่ถูก3ใบอีหลี ครับแต่ว่าเฮาเฮ็ดด้วยใจเฮาเฮ็ดด้วยแรงศรัทธาที่มีเฮามีต่อปู่นี่ล่ะ
ครับนี่แหละครับ ครับอันนี้เพิ่นก็บ่ได้ถูกหลายดอกครับท่านผู้ชมแต่ว่าเพิ่นก็มีศรัทธาในปู่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็มีเวทีเอง ครับเพิ่นก็เลยจัดให้ครับคือจัดให้ปู่เนี่ยแหละครับตาม ความเชื่อและศรัทธาปู่เนี่ยแหละครับ
บัดนี้มันเป็นจังซี่ ผมเชื่อว่าปู่เนี่ยคันเพิ่นได้ ม่วนได้ซื่นเลขเพิ่นสิเข้า คันเพิ่นม่วนเพิ่นซื่นเลขเพิ่นสิเข้าผมมีความเชื่อว่าจั่งซั้นผมมีความคิดว่าจั่งซั้น แล้วผมศรัทธาในปู่อีกแนวหนึ่ง ว่าเพิ่นเงิน 6,000 บ่พอดอกจ้างหมอลำเฮ็ดใดสิไปจ้างได้หมอลำซิ่ง 6,000 มันจ้างบ่ได้ ครับผมก็เลยว่าเอ้า มันบ่เป็นหยังเฮาบ่ได้ซีเรียสตรงนั้นเฮาอยากให้ปู่ ได้ อยากให้เลขปู่ถูกนะอยากให้เลขปู่เข้าเฮาก็เอามาเล่นคือจังงวดก่อนงวดอาจารย์สามารถให้มาอาจารย์สามารถว่าฝันว่าปู่ให้บอกผมก็ได้โชคลาภผมก็เอามาเล่น งวดนี้อาจารย์สามารถก็ให้อีกแม่นบ่ให้อีกมันก็ถูกอีก
ครับ
มันบ่เป็นตาถูกเด้หั้งถูกก็เอา ก็เลยเอามาอีกเอาหมอลำมาอีกงวดต่อไปนี่ก็สิเข้าแต่ว่าอันนี้เฮาก็ถ้าเบิ่งไปเนาะอันนี้เฮาก็บ่ได้ว่าซั่นว่าซี่ดอก มื้ออื่นนี่คือวันพุธ วันพุธที่เท่าใดมื้ออื่น
วันพุธที่18ครับ
วันพุธที่18พฤศจิกายน2563ก็สิมีหมอลำอยู่นี่ล่ะครับดอนปู่ตาฝากฮอดพ่อแม่พี่น้อง FC เนี่ยบ่ว่าสิอยู่ ทางใดก็แล้วแต่ครับบ่ว่าสิอยู่ ไกลอยู่ใกล้นะครับก็ฝากฮอดพ่อแม่พี่น้อง ที่ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะ นะชมบารมีปู่นำกัน มาแวะ กราบไหว้ปู่สิได้โชคได้ลาภนำกันมาแวะฟ้อนหมอลำนำปู่นี่แหละ
มาม่วนมาซื่นนำกันครับ
มามวนมาเซียนนะเอาง่ายๆสิได้มีโชคมีลาภ
ครับ มาม่วนมาซื่นนำกันเด้อครับพี่น้องก็ได้
เฮามาถ้าตามไปเบิ่งว่าหลังจากที่ผมเอามาหมอลำมาเล่นงวดนี้เลขปู่สิเข้าบ่งวดสิมานะครับ
ครับ เพราะว่าปู่เพิ่นคันได้ฟังลำแล้วเพิ่นมักสิให้โชคให้ลาภแม่นบ่ครับ
แม่นเพิ่นมักสิให้โชคให้ลาภเพิ่นมักหมอลำ
ครับ
ปลาข้อใหญ่ปลาข้อน้อยมื้อนี้เปิดให้เรียบ
โอ้ ครับครับ
ครับ บัดนี้เมื่อได้ เฮาเรียนหมอลำแล้วก็บ่มั่นใจว่าอาจารย์สามารถสิฝันว่ามื้อแลงนี่สิไปนอนฝันบ่คือฝันแล้วก็บ่จักอาจารย์สามารถก็ได้แต่ว่า
ครับพรุ่งนี้ลุ้นไปพร้อมกันครับพรุ่งนี้
แต่ว่าคันฝันบ่ฝันจังไดหลังจากหมอลำลงอาจารย์สามารถก็สิบอกอีกคือเก่า
ครับ
เราว่าซึ่งอาจารย์สามารถก็อยู่ในทีมงานเดียวกันนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นมีงานประจำเพิ่นอยู่นะครับลางเทื่อเพิ่นก็มีโอกาสมาลางเทื่อเพิ่นก็บ่มีโอกาสมาฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับ ผู้ใดอยากได้โชคได้ลาภนะครับอันนี้บ่ได้สร้างกระแสนะครับเด้อผู้ใดอยากได้โชคได้ลาภผู้ใดมีจิตใจใสศรัทธา ในปู่นะครับอยากร่วมจ้างหมอลำซอยทั้ง บุญพาโชคก็ได้นะครับเด้ออยาก เอาหมอลำ เป็นอีหยังก็เขาเอิ้นว่ามีส่วนร่วมเนาะ
อยากมีส่วนร่วมในการ
อยากมีส่วนร่วมในการเอาหมอลำมาให้ปู่นะครับเพื่อที่ได้โชคได้ลาภงวดต่อไปนะครับ
ทำบุญ
กะ เรียนเชิญนะครับบ่ว่ากันติดต่อมาทั้งช่องส พาโชคก็ได้นะครับแล้วก็ระบุให้หน่อยนึงว่าส่วนใดมาดอนปู่ตาส่วนใดเป็นค่าหมอลำ นะครับ ส่วนใดเอามาให้ปู่บ่ส่วนใดเป็นค่าจ้างหมอลำซอยทั้งบุญพาโชคบ่กะ ฝากไปฮอดพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆช่องแน่นะครับ ทั้งช่องส พาโชคนะครับทั้งช่องเบิ่งแล้วรวย59แล้วก็บุญพาโชคนะครับติดต่อมาได้แล้วก็อาจารย์สามารถ Channel นะครับจังไดกะจักนาทีแล้วครับ
เพิ่ง 6 นาที
6 นาทีค่ะ
6 นาทียังบ่พอครับเอาอีกจังหน่อย
ครับ ขาดอีก7นาทีครับ
ครับอีกจังหน่อยพ่อแม่พี่น้องก็สิได้เบิ่งให้รู้เรื่องกว่านี้นะ
ครับก็เชิญบุญพาโชคไปเรื่อยๆครับ
อ๋อครับผมแล้ววันนี้นะครับ มี FC บางคนเขาเจ้าก็โอนเงินมาเนี่ยแล้วล่ะเขาเจ้าบอกว่าอันนี้ซอยปู่ตาเด้ออันนี้ซอยสร้างหลังคาแดงจึ้งครึ่งอยู่หุ่นซอยสร้างให้แล้วให้ทั่ว ลางคนก็ว่าเอ้าอันนี้ มาซอยค่าหมอลำเด้อจังซี่นะครับก็มีเพิ่นโอนมาเนี่ยอยู่ล่ะแต่ว่าก็คือสิมามื้ออื่นเนาะ
ครับ
ทั้งส พาโชคเองก็มีมาหลายแล้วล่ะ
ครับก็มีพี่น้องเพิ่นขอหมายเลขบัญชีไป
นะครับ ลางคนถามว่า
ที่เพิ่นสิมาร่วมทำบุญกับปู่เฮานี่ล่ะมีอยู่หลายอยู่ครับ ผู้เพิ่นโชคดีก็ได้
ช่อง PM Channel หายไปไส นะครับ ช่อง PM Channel ว่าหายไปไสครับช่อง PM Channel ถูกบล็อกถูกลบไป นะครับบัดนี้พ่อแม่พี่น้องสิมีแนวทางเข้ามาหาบุญพาโชคเฮ้อ PM Channel เก่าได้จังไดก็คือพิมพ์ว่าบุญแล้วก็วักแล้วก็พาโชคนะครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ตามนั้นผมบอก แล้วก็ อย่าลืมนะครับเข้าไปติดตามทางช่องบุญพาโชคให้แน่ครับพ่อแม่พี่น้อง บุญนะครับพิมพ์คำว่าบุญแล้วก็วรรคแล้วก็พาโชคพิมพ์ให้ครบนะครับแล้วก็กด search เลยสิขึ้นเลยครับบุญพาโชค นะครับฝากไว้พี่น้อง FC ทั้งทุกๆช่องไว้นำแน่นะครับสำหรับผู้ที่หาบุญพาโชคบ่พ้อนะครับก็ลองพิมพ์เบิ่งดีๆครับลองพิมพ์เบิ่งบุญแล้วก็วรรคพาโชค ให้ว่าเขาเจ้าปิดกลางอากาศ ไล่ซื้อไล่น้ำที่ผมออกมาอ่านช่วงนั้นแม่นบ่ หายไปเลยไล่ซื้อไล่น้ำที่เพิ่นโอนเงินมาไอ้ซอยทั้งดอนปู่ตานี่ก็ขอโทษขออภัย ทั้ง FC หลายๆนะครับห้วยบุญพาโชคเอาเงินไปซื้อขนมกินเบิดแล้วว่าคือบ่เห็นอ่านซื้อว่าซั่นแต่ว่าความหมายเนื่องด้วยช่องผมถูกปิดก็เลยเป็นจังซี่นะครับมาตามต่อนะครับมาตามต่อกันทั้งบุญพาโชคนะครับพ่อแม่พี่น้องด้วยแรงศรัทธา เฮากะสิเฮ็ดสิสร้างไปพร้อมๆกันแล้วก็ให้เลขปู่เข้า เฮากะสิเอาหมอลำมาเรียนให้ปู่เรื่อยๆจังซี่ล่ะคันเลขเข้าก็ได้เนาะ
ครับ พูดถึงบุญบารมีปู่นี่มันก็คักอยู่เดะ มื้อเช้านี่โอ้มื้อวานนี่เนาะเห็นผู้หนึ่งเพิ่นว่ามา
ครับ
ขอบารมีจากปู่มาขอบุญบารมีจากปู่ว่าให้ปู่ไปบอกแหน่เด้อว่าซั่น เราฝันว่า เขาเอาปืน M16 มา
โอ้ตาจ้อยบ่
แต่จ้อยเนาะ
ตาจ้อยตากลม
จำได้แล้วแต่จ้อย
เรามาล่ำปากคอใหญ่มื้อไหนเห็นบ่
โอ้เรามาลำปากคอใหญ่เนาะมื้อนั้นเนาะ
เรามาขอขึ้นล่ำสีล่ำปากคอใหญ่ให้ปู่ เรามาขอขึ้นล่ำ บัดนี้พอดีเราล่ำปากคอใหญ่แล้ว กลับไปถือเลขอ่ะ
กลับไปถือเลขบ่เราก็บ่ซื้อมาโดนแล้วเราว่า
บ่น่าเชื่อดิ
ฝันว่าปู่หรือไผเนี่ยเอาปืน
อยากมีโชคมีลาภว่าซั่น
M16 ไปให้ว่าซั่นเอามายิงพันยิงบ่ออกบาดนี้ว่าซั่นถ้ามันยิงออกถือหลายกว่านี้ว่าซั่นเราว่าแม่นบ่
ไปพ้อกันอยู่บ้านบุญพาโชคตัว
แม่นเนาะหมู่บ้านนี่เนาะ
เราเอาสู่ฟังครับ เราขึ้นมาล่ำเมื่อนั้นเราขึ้นมาล่ำพ่อแม่พี่น้องที่ได้ติดตามทั้งช่องสิรู้ว่าเราขึ้นมาล่ำป่าคอใหญ่ในช่วงนึงเห็นป่ะ
แม่น
มาล่ำอยู่ 3-4 เพลงนี่แหละ
ล่ำเสร็จแล้วก็เรามาขอโชคจากปู่
พอดีล่ำเสร็จก็ลงมาขอโชคจากปู่กะกลับไปกับปู่ไปเข้าฝันว่าเอาปืน M16 ไปให้ เชือกนี่เป็นได
เราก็มาใส่เลยล่ะ16
ได้อยู่10,000อยู่ว่าซั่น ครับปืน M16 ยิงยังไงก็ยิงบ่ออก
เอ้าปืน M16 เนาะกลับหน้ากลับหลังเนาะ
เออ
ใครมันยิงออกได้หลายกว่านั้นเราว่าอันนี้มันยิงบ่ออก
โอ้ย วางสั่นล่ะเนาะ จังไรก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆช่องนะครับที่ ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ทั้งบุญพาโชคสำหรับมื้อนี้ บ่แม่นการสร้างกระแสอีหยังใดๆทั้งสิ้นครับเพียงแต่ว่าอยากให้ปู่อยากให้เลขปู่เข้า ก็เลยผม
คืออยากมาเว้า
ครับ
อยากมาปั่นประสบการณ์ให้พี่ให้น้องเฮาฟังนำ
ครับ
นี่แหละครับ
ก็เลย อยากให้เลขปู่เข้าคือซึ่งผมเอาหมอลำมาเล่นก็เข้าเลยนี่ล่ะ แต่ว่าก็เลยว่าอยากเอามาเล่นให้ปู่ให้เลขปู่เข้าไปเรื่อยๆให้
อีก
FC มีโอกาสได้โชคได้ลาภจากทั้งปู่
เพราะว่าจริงๆแล้วมันได้2งวดแล้วเนาะนี่เนาะ
ตาแมนครับแล้วงวดนี้งวดที่3งวดนี้ผมกับมื้ออื่นนี่ล่ะสิมาเล่นนะครับแต่ว่ากับพ่อแม่พี่น้องก็เว้าอีกจักบาทก่อนค่ะเที่ยผู้เพิ่นอยากมาร่วมอยากเพิ่นอยากได้
แม่เอาเชิญครับ
อันนั้นนะเพิ่นอยากได้โชคได้ลาภจากปู่เนาะเพิ่นอยากได้ อยากดวงเฮงกับปู่นะวันต่อไปอยากให้เลขปู่เขานะไป
ครับ
ลางคนเพิ่นก็โอนเงินมาซอยทั้งค่าหมอลำแต่ว่าก็ผู้ใดก็อยากสั่งอยากซอยค่าหมอลำปู่ก็ได้เด้อครับเด้อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังซอยๆกัน ก็ผู้ใดมีโอกาสก็สิได้โชคได้ลาภไปนำกันครับ บุญพาโชคนี่แหละจังไดสุดท้ายนี่ก็ คลิปนี้ก็สิขอ ให้สัมภาษณ์เท่านี้แต่ว่าก็ สุดท้ายก็ขออำนาจบารมี ปู่ตาปู่ทองมานี่แหละจนดลบันดาลให้ FC ทุกท่านทุกท่านจงอยู่ดีมีแฮง เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน นะครับแล้วก็ให้มีโชคมีลาภ ให้โชคลาภหลั่งไหลเข้ามาเป็นร้อยเท่าพันทวีให้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทองครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับมีแต่คำว่าดีๆมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของ FC ทุกท่านทุกท่าน สิ่งบ่ดีใดๆอย่าได้บังเกิดขึ้นกับ FC ทุกท่านขอบคุณครับสำหรับทุกช่องทุกช่องครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปู่มาหาปู่ให้ไปซอย
ครับนี่แหละครับคือคำบอกเล่าของแม่สมรจันแป้นนี่เนาะ
จ้ะ
แม่สมรจันแป้นเพิ่นเล่าถึงอภินิหารของปู่ตาเฮาครับ
อันบอกบ่หมดดอกนี่นะ
อันนี้เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับ
อืม